ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมมี สิ่งที่จะพาทุกคนนะครับ ไปเอานั่นก็คือ เป็นแท่งเป็นแท่งไฟนะ คือตอนนี้เราจะไปตามหาประตูอ่ะ เขาเรียกสตองโฮไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ นะ ตอนนี้ผมก็ทำ สิ่งที่จะไปนรกนะ คือ แครอททองครับ มันทำง่ายนะ เอาตรงคือผมมองว่ามันทำง่ายนะครับ แต่ว่าเรายังไม่มีฟาร์มทองนะ ผมก็ได้ทำไปนิดหน่อยนะ แต่รู้สึกว่ามันจะได้ อ่ะหลอดอาหารเยอะสุดนะครับ นะ คือเราจะไปตามหาเป็นแท่งไฟเพื่อเอามาอัปเกรดกับ อ่า Ender Pearl นะครับ คือผมก็ไปตามหาไว้แล้ว คือผมก็มีการจับ Ender มง Enderman ไว้แล้วนะครับ บางตัวนะ อันนี้ขอจัดของแป๊บนึง เนี่ยผมเอาชุดเกราะทองมาด้วยนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปแลกของกับตัวที่มันชื่อว่า Public หรือเปล่านะ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เพราะว่า มันเป็นตัว ที่มันคือ เขาบอกเขาว่ากันว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่ชุดทองเราคือเพื่อนมันนะ แต่ถ้าเราไม่ใส่มันก็จะโจมตีเราได้นะครับ ลอง ยึด อันนี้ในนรกผมยังไม่ได้สร้างอะไรไว้เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ อันนี้มี Enderman หนึ่งตัว จับไว้นะ คือมันไม่หายไปเลยนะ ตัวผมจับไว้ โอ้ แรง ดาบนี้เป็นดาบ looting นะ คือมันมีโอกาส drop Ender Pearl ได้เยอะได้เยอะขึ้นนะ อันนี้ผมอัพมาเป็น looting สามนะ ผมเปิดเจอละ แต่คือมันมันไม่แรงนะ ดูโคตรเบา โอเค นี้ได้สี่ ไปครับ คือก็ไปตรงที่เราเจอ ไม่เจอ เออ คือผมจับไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย คือผมไม่ฆ่านะ จับไว้เฉยๆจับไว้เล่นๆนะ เนี่ย อันนี้ได้สองเห็นไหม โคตรดี คือเรามัน มันเหมาะสำหรับ การที่เราจะมาตามหานะ นี่ขุดทองไปเล็กน้อย มาทางนี้นะครับ คือผมรู้สึกว่าผมเอาอาหารมาน้อยนะ ผมคงจะ สู้สู้ด้วยไม่นานนะ ก็พอน่าจะอยู่ได้แหละ ค่อนข้างไกลนะครับ มาทางนี้นะครับ เฮ้ย นะ มายากนิดนึงนะครับ ไม่ได้ทำทางเดินไว้ นะ ทำหน่อยแล้วกัน จะได้รอบหน้ามาก็จะได้แบบ เออ ดูดูผมมาร์กไว้ ยังไม่ ตัวไหนพับดีวะ มันไม่ตีเรานะ เนี่ยเนี่ยเห็นไหมตัวมันใส่ชุดทองอะ เออ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กมันจะตีเราเหรอ ไม่ใช่มั้ง ไม่ตีนะครับ ไม่ตี เรามี Ender Pearl นะ เราปาหนีก็ได้นะครับ มาทางนี้นะครับ อันนี้คือพาทุกคนมาทัวร์นะ ผมจะตัดไปตอนสู้สู้กับตัวแท่งไฟเลยก็ได้นะ อันนี้ผมอะเออ เราก็มาทางเดิมนะ นี่ผมมาวิ่งเล่น ตามจริงผมเห็น อ่า ตัวที่ ที่ที่มันมีทองอยู่ข้างในแล้วนะ แต่ว่า ผมไม่ได้ไปเอานะครับนะ ชิบ อ่า เป็นบล็อกทองหลายๆบล็อกนะ ผมเก็บไว้ก่อนนะ ถ้าคือผมจะเก็บไว้ให้เป็นธรรมชาตินะ อันนี้ธนูก็ยังมาไม่หมด อ่ะ ข้าวมานะครับ เผื่อได้ทำ เรามีกล่องคาบโอเค โอเค มีมาอยู่ นะ ปักทอดไว้หน่อยนะครับ ชึบ ไปครับ อันนี้ทางทางเดียวนะครับ กลัวตก ไปครับ ทำทางเดียวไว้อย่างดีครับ ผมกลัวตก นี่ผมทำรีบๆนะครับ ดูดู ผมมาร์กไว้ ครับ เรามาทางนี้นะ มันมาเกิดอะไรบนนี้วะ ฆ่าก่อน คือใน โลก Ender นะ มันจะมีบล็อกกระดูกกระดูกนะครับ คือผมชอบอย่างหนึ่งนะ แต่ว่าผมยังไม่ได้ขุดเอาเลยนะ คือผมเป็นคนที่ชอบกระดูกมากนะครับ โอปากาโฮ ปากาโฮ เออ ตกเลย จัดการหน่อย เฮ้ย หายไปละ โอเค เดี๋ยวเราขุดเอาบล็อกกระดูกแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ achievement อะไรวะนี่ มาครับ นี่โซแซน น่าจะเอาพัวขุดนะ ดูดูขุดอย่างเร็ว บล็อกกระดูก โดก่อนครับ คือผมชอบมากนะครับบล็อกนี้ผมจะทำฟาร์ม bone meal อยู่นะ เอาจริง คือมันมันดีต่อเรามากนะครับ ผมเอาไว้ตกแต่งบ้านนะ อ่าพูดหน่อย คือถ้าผมมีฟาร์ม bone meal ผมจะแบบโคตรดีนะครับ นะครับ ชืบอันนี้ทำอะไรนะครับ เฮ้ย มาทางนี้ นะ ทำทางไว้อย่างดีนะครับ คืออนาคตเราก็ต้องมาบ่อยนะ คือผมจะมาสำรวจสำรวจอยู่นะ มากับเพื่อนผมนะ คือผมยังผมจะไม่สำรวจนะ เพราะมันใหญ่เกินนะ อันตรายครับ นะรีบรีบ บางทีก็ปักไม่ปักไปทัช คือในมุมมองส่วนตัวผมนะ มันไม่มืดนะครับ ในจอคอมผมนะ แต่ว่า ถ้าในโทรศัพท์ คนที่ดูมันอาจจะดูมืดๆนะครับ แต่สำหรับผมมันไม่มืดเลยนะ คือมันเล่นได้นะครับ เนี่ยผมปักทอดไว้ เฮ้ย มันยังเกิดนะเมื่อกี้ เกิดได้ไงวะ ถอยออกมา โอ้ นัดเดียว คือความแรงของธนูมันจะอยู่กับระยะที่เรายิงนะครับ เก็บวะ เก็บไงอะ ของเต็ม โอเค ได้ achievement นะครับ นะ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะทำการฆ่ารัวๆเลยแล้วกันนะครับ ทำที่กำบังก่อน ชึบ ชึบ อันนี้กันตกนะ เพราะมันกระเด็นนะครับ เวลาเราโดนโจมตี โอเค ทำไม มันเกิดเยอะ ตามจริงเราควรเปลี่ยนพื้นนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นพื้นอันนี้มันเวลามัน อันนี้มัน ไม่โดนเผา เออ มันไฟมันไม่หายไหม้นะ หรือเป็นทุกบล็อกเลยวะ ไปครับ ทำลาย คือส่วนตัวผมมองว่านะครับ คือผมใช้ธนูยิงมันสบายนะครับ แต่ว่าใช้ดาบมัน มีโอกาสที่จะ drop เอ่อ แท่งไฟเยอะกว่านะ อาจจะใช้ดาบนะครับ บางบางครั้งนะ เออ ทุกคนผมลืมบอกหนึ่งอย่างนะครับ ว่า มันไม่ได้มีที่เดียวนะ ที่นี้ผมรู้สึกว่ามันเกิดช้าไป ผมมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ เนี่ยเนี่ย คือ ไม่โดน โอเคโดน ยิงใกล้มันจะ โอเค โอเค ระวังระวัง นะครับ ขอสังหารอีกแป๊บนึงนะ ฟาร์มไปหลายที่นะครับ ก็ผมน่าจะ ได้เพียงพอแล้วนะครับ ผมไม่ได้เอา คือผมไม่ได้เอาน้อยนะ อันนี้ผมเอาเยอะมากนะครับ คือเผื่อเลยแหละ แบบ คือยังไงก็เหลือๆแล้ว เอาจริง ส่วนตัวนะ ไปครับ ต่อกลับไปแบบนี้เลย อ่ะ ทำมันดีๆหน่อยครับ อันตราย คือถ้าเราตกลาวา ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสรอดนะครับ เพราะว่าเรามี หา Ender Pearl อยู่ในตัวนะครับ สามารถปาไปตรงไหนก็ได้นะ โอเค เก็บ ไปนิดหน่อยนะครับ อันนี้ทางนี้รีบทำนะครับ โอเค วิ่งมา จึ๊บ อันนี้กลับเลยนะ คืออัน อันดับต่อไปเราจะไปตามหา อ่า Ender Pearl นะครับ โอเคครับ เราก็มาอยู่ในไบโอมนี้แล้วนะครับ คือเราจะต้องหา Ender Pearl นะ ในไบโอมนี้นะ เนี่ยครับ มันจะมี Enderman เกิดเยอะนะ เอ้า วางไม่ติด เอาไหมเอาไหม จึ๊บ คือเราอย่ามองหน้ามันนะครับ โอเค เนี่ย เทคนิคนี้นะครับ โอเค นี่เราก็ตีฟรีแบบนี้นะครับ นะ ก็ทำไปเยอะๆเลยนะครับ เหมือนเดิม ทำซ้ำๆนะครับ โอเค พวกเราก็น่าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับ Ender Pearl นะ ผมว่าเรากลับกันดีกว่านะครับ ผมจะมาเพียงเท่านี้แหละ คือเราก็ใช้เยอะนะครับ แต่ว่าคือใน Stronghold มันน่าจะมีแบบ เหลือไว้อยู่นะครับ สักประมาณอันสองอันเราคงไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะ แต่มันอาจจะใช้เยอะในตอนตามหานะครับ ก็เดี๋ยวเรากลับไปบ้านกันก่อนนะครับ ไปเตรียมตัวนะ ก็เข้ามาอยู่ในบ้านแล้วนะ ชืบเรามีแท่งไฟเยอะเลยนะครับ กับ Ender Pearl นะ โอ้โห คือมันมีอยู่ที่อื่นอีกนะ แต่ผมจำไม่ได้ นะ แต่ว่าเท่านี้ผมว่าน่าจะเหลือๆ ก่อนอื่นเราก็ก็แปรรูปแท่งไฟเป็นอันนี้นะ อันนี้สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ แล้วก็ เนี่ย Eye of Ender นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วเราก็ ถ้าเราปาปุ๊บ มันจะบอกทิศทาง ที่มันจะไปนะ เนี่ย โอเคไปทางนี้ คือมีโอกาสที่มัน อันนี้ไม่แตกนะ มันมีโอกาสที่มันจะแตกแล้วก็หายไปนะ โอเค เดี๋ยวเราไปตามหาพรุ่งนี้นะครับ นะ ผมก็ได้ไปเตรียมตัวมาแล้วนะ คือเราจะใช้เป็นของแค่นี้นะครับในการตามหานะ คือทีแรกผมว่าจะทำนี้เป็นอีก part หนึ่งนะ แต่ว่าผม ไม่รู้ว่าทำไมนะผมตัดแล้วมันสั้นมากนะครับ แค่สิบกว่านาทีเอง เดี๋ยววันนี้เราก็จะ ไปกับ อ่า ประมาณนี้เลยนะ คือเอามาต่อกันเลยนะครับใน อี พี นี้ คือจะได้ไม่ต้องไปดูหลาย part นะ หรือว่าทำเป็นสอง part คือผมกลัวมันน่าเกลียดเกินนะครับ เพราะว่ามันประมาณสิบนาทีเองนะ ผมอยากให้คลิปอย่างน้อยก็ยี่สิบนาทีนะครับ ไม่ก็สิบห้าขึ้นอ่ะ โอเค วันนั้นเราปามันมาทางนี้นะครับ แล้วก็เดินมาเลย อันนี้ผมถางไว้นะ คือผมยังไม่ได้ปูพื้นเลย อันนี้ถางไว้เฉยๆนะครับ โคตรนานนะครับ บอกเลย มันมาทางนี้นะ ไม่รู้ว่ามันจะอยู่หมู่บ้านไหมนะ เดี๋ยวเราจะไปปาอีกที่หนึ่งตอนอยู่หมู่บ้านนะครับ โอเค ผมมาถึงหมู่บ้านแล้วนะ อืม คือผมจะปาใกล้ๆบ่อเนี่ย อันนี้นะ คือผมเล่นภาคก่อนมันมีนะ เฮ้ย แปลว่าอีกไกลนะนี่ โอเค ตามจริงเราสามารถไปคำนวณแล้วก็สร้างประตูวาร์ปในเมเทได้นะครับ แต่ว่า แบบนั้นมันสำหรับเซียนนะ คือผมยังไม่เซียนนะครับ โอเค คือจริงๆเราควรทำเตียงมานะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราเราคือมันทำง่ายอยู่นะ เราค่อยทำระหว่างทางก็ได้นะครับ ปักทอยไว้ครับ จะได้ไม่ไม่หลงทางนะตอนกลับ ปึ๊บ นะ โอเคครับ ผมก็ได้เดินมาค่อนข้างไกลนะ แต่คือ เรายังไม่เจอเลยนะ อันนี้ผมปักท็อตทัชไว้ มัน มันมาทางนี้นะ ชื่อตรงนี้อะไร โอเค คือฝั่งซ้ายนี่จะเป็น อ่า เป็น เขาเรียกไบโอมจังเกิลไปนะ มันเป็น เนี่ย มีเห็ดด้วยนะ โอ้โห โอ้โห อย่างเร็ว คือผม ผมชอบไม้แบบนี้นะ เอาไปตกแต่งบ้านนะ เห็ดก็เอาไปตกแต่งได้นะครับ เอาไปสร้างบ้านนะ นะ เราก็เก็บกลับบ้านดีกว่าครับ มาไม่ ไม่เสียเที่ยวนะครับ นะ แล้วก็ขุดเอาไม้กันไปนะครับ คือผมได้ไปทีนึงมันก็เลี้ยวซ้ายนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าผมเดินผิดหรือผมปาผิดนะ มันมา เฮ้ย ผมเจอไบโอม เฮ้ย ผมเจอบูทแลนด์ครับ อันนี้ค่อนข้างอยู่ไกลนะครับ แปลว่าเราออกมาไกลมากอันนี้ โอเค เราจะมี อี พี สำหรับการสำรวจไหมนะ หรือ คือผมไม่ ไม่ค่อยถนัดเรื่องการสำรวจพวกนี้นะครับ นะ เราอยู่ อย่าเข้าไปใกล้ดีกว่า ปลา หา ไปทางนู้น มีแต่น้ำ มันไม่แตกนะ โอเค ได้อยู่ นะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อนะครับ โอเค ผมเดินมาไกลมาก ผมปาแล้วมัน อันนี้มันเป็นทางกลับนะครับ นี่ผมขุดออฟซิเดียนมาสิบอันนะ เอาไปทำประตูทางลัดกลับบ้านนะ เดี๋ยวเราจะนอนก่อนนะครับ ผมว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ เรามา คือเรา เราเดิน เดินเลยมาแล้วนะครับ นิดนึงนะ โอเค อันนี้มี มีของนะ อาจจะไม่ได้เอาไปหมดนะครับ คือมีไม่ขีดอยู่นะ ก็ดีนะ คือจำเป็นนะครับ ไม่ขีด นะ เดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยแล้วกัน โอเค ผมเดินมาแล้ว ผมว่ามันอยู่ข้างใต้นี้นะครับ ผมรู้แล้วแหละ คือมัน มันดำ มันดำลง ลงน้ำเลยนะ เนี่ย อยู่ข้างใต้นี้นะครับ ให้เราทำ แล้วก็ทำประตูนะ เอาไม้มาทำครับ เฮ้ย โอเค โอเค เราต้องเข้าไปในประตู โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็ทำการขุดลงไปเลยนะโอเค เราขุดลงมาเจอแล้ว โอเค ชิปเมนเด้ง มา ได้เวลาสำรวจแล้วครับ ช่วงวันนี้ มันต้องลงนะ มันต้องลง อันนี้ถือว่าไม่ ไม่ลึกนะ ผมขุดลงมาแป๊บเดียว เออ มัน มันก็อยู่ใต้น้ำแล้วเนาะ โอเค เราขุดเอาประตูไป ประตูไม่เข้าตัว เอาขนนกทิ้งไป เปิด เฮ้ย เฮ้ย เจอไว ส่วนตัวมองว่าเจอไวนะ สำหรับห้องสมุด มันจะมีของอยู่นะครับ โอเค ปึ๊บ เจอกล่อง อุ้ยมีแผนที่ Smithing Template อ่า ยัง ยัง ยังไม่สนใจนะ เราจะตามหา Stronghold นะครับ เป้าหมายเรา คือเราจะทำทางมาที่นี่อยู่นะครับ ยังไงเราก็มาสำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค จึ๊บ อันนี้เป็น Ender Pearl ไม่สนใจครับ ไม่สนใจนะ จึ๊บ นี้เอาไว้ปักทอดลงไปเรื่อยๆ เออ ข้างล่างนี้แน่นอน โอเค เจอแล้วครับผม จึ๊บ จึ๊บ โอเค เราเจอแล้วนะ โอ้ นะ เดี๋ยวแค่ทำประตูกลับนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย